สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงการแก้ไขปืนติดขัดนะครับ ในปัญหาของกระสุนแจมนะครับผม ขออนุญาต ทำปืนนะครับผม เพื่อประกอบการ นำเสนอนะครับ กระสุนแจมคือนะครับผม การที่ เรายิงกระสุนไปหนึ่งนัดแล้วนะครับผม ขอลังเนี่ย ไม่ได้ดึงปลอก เก่าออกมานะครับผม แต่ แต่นะครับผม มันดันนะครับ ลูกใหม่เนี่ยเข้าไปแบบนี้นะครับผม อันนี้เรียกว่ากระสุนแจมนะครับผม เนี่ย ลักษณะจะอยู่แบบนี้นะครับ เนี่ย วิธีแก้ยังไงนะครับ อันนี้ผมจะไปช้าๆนะ วิธีแก้ยังไง อันดับแรกนะครับผม เรากำลังยิงอยู่เนี่ย สมมติ ปืนติดขัด ยกปุ๊บ ใช่ไหมครับ กระสุนแจมนะครับ วิธีแก้เลยนะครับผม บางคนบอกว่าให้ดึงแมกกาซีนออกนะครับ ผมลองลองปลดแม็กดูนะครับ เนี่ย เห็นไหม กดแล้วไม่ออกนะครับผม ถ้าเราลองดึงเนี่ย คันสไลด์นะครับ จะตีกลับทันทีนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่แม็กไม่ออกเนี่ย เพราะว่าตัวนี้นะครับผม มันดันลูกให้ไปหนีบกันอยู่นะครับ ทำให้แม็กไหลลงมาไม่ได้นะครับผม วิธีแก้ที่ถูกต้องนะครับ คือนะครับ ยิงปุ๊บ ปืนติดขัด ยกเพื่อดูนะครับ ที่เรายกนี่คือเพื่อดูนะครับผม กระสุนแจมปุ๊บนะครับ ดึงกลับเข้ามานะครับผม ปุ๊บ ค้างสไลด์ไว้นะครับ ดึง ปลดแม็กนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ปลดแม็กปุ๊บ ลูกกระสุน นะครับ อันนี้จะเป็นลูกที่เรายังไม่ได้ยิงนะครับผม ถ้าเกิดเป็นลูกที่เรายิงแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ไหลลงมานะครับ มันอาจจะอยู่ด้านในนะครับผม หรือถ้าเป็นกระสุนที่ที่ ถ้าเป็นกระสุนที่ยังไม่ได้ยิงเนี่ย คือมันจะไหลลงมานะครับผม เพราะว่ามันจะมีน้ำหนักนะครับ ส่วนถ้าเป็นกระสุนที่ยิงแล้วใช่ไหม จะเป็นปลอกกระสุนใช่ไหมครับ มันอาจจะไม่ไหลลงมานะครับผม มันอาจจะยังค้างอยู่นะครับ แล้วก็ทำการสไลด์เช็คนะครับ สองสาม ครั้งนะครับ ปึ๊บนะครับผม จากนั้น ถ้าเป็นไปได้นะครับ ค้างลำเลื่อนนะครับ ปึ๊บนะครับ ใส่แม็กเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็กด ป้อนกระสุนเข้าไปนะครับ เท่านี้ปืนก็พร้อมยิงนะครับผม เรียบร้อยนะครับ